จับเหล็กไม่ได้เห็นเหล็กไม่ได้หนึ่งเดือน
เห็นแล้วร้องไห้
ร้องไห้ เห็นไม่ได้
ทำใจไม่ได้
ทำใจไม่ได้ ตอนแรกยังฝืนอยู่
ไม่เอาไม่เอาขาไม่เอาไม่อยากเล่นแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ ยัง ยัง อารมณ์เด็กๆอะค่ะมันเฮิร์ตจนแบบยังไม่พร้อมเห็นความสำเร็จของทุกคนที่แบบ
เข้าใจ
มันเหมือนกับ ตรงตรงนั้นน่าจะมีเราจนมาปี สองพันแปดซึ่งก่อนถึงโอลิมปิก
ครับ
สองพันแปด ศอกหลุดอีก
เดินทางไปปักกิ่ง ผ่านทุกอย่างความผิดหวังสี่ปีที่แล้ว ชิงแชมป์โลกมาเจ็บอีกกลับมาได้ ตีตั๋วไปปักกิ่งเกม วันแรกที่ไปความหวังคืออะไรฮะเหรียญทองไหมครับ
เอาจริงๆตอนแรกอะ คือถ้าไม่ได้ตั๋วแล้วก้าวขึ้นเครื่องอะ
อ่า
ฉันจะไม่เชื่อเลยว่าฉันได้ไป
เพราะไอ้ความฝังใจเมื่อสี่ปีที่แล้วนะ
ใช่
มันเหมือนว่า มันยังฝันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าแต่พอได้ไปจริงๆก็คือพยายามพยายามหลีกเลี่ยงความกดดันให้ตัวเองอะค่ะ
มันมีวิธีการไหนบ้างฮะ
ก็อ่าสมาคมเขาก็ดูแลค่อนข้างใกล้ชิดก็พยายามที่จะไม่ให้
อืม
ไป เขาเรียกว่าสัมภาษณ์มากเท่าไหร่
การการออกจากสื่อให้เยอะที่สุด
ใช่เพราะว่า
จะได้ไม่ต้องมีคำถามโยนความกดดันเข้ามา
ใช่ ใช่
อืม
คือส่วนมากก็จะโดนคำถามหวังไหม
อืม
ทองไหมเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย
อืม แล้วมันก็จะย้ำย้ำไปทุกๆวัน
ใช่
เพราะตอนนั้นที่ไปสองพันแปดเนี่ยอย่าลืมว่าปีสองพันสี่เนี่ยเราได้มา
สองทองสองทองแดง
สองทองสองทองแดงซึ่ง
กดดันมาก
ประสบความสำเร็จสูงมากเพราะฉะนั้นรุ่นต่อมาเนี่ยอย่างที่พี่เก๋เนี่ยกดดันมหาศาลแน่ๆ
ใช่ค่ะ แต่ยิ่งพอแข่งวันแรกเพื่อนๆทำผลงานไม่ค่อยดีอีกมันก็เลยแบบ
อืม
คือพอขึ้นรถกลับคือแบบตายแล้วพรุ่งนี้ตายแน่
กูแล้วถึงกูแล้ว ขึ้นไปบนเวทีแล้วครับตัดภาพขึ้นบนเวทีปึ้ง ลองเล่าความรู้สึกโมเมนต์ณตรงนั้น
เอาจริงๆไม่รู้เรื่องเลยค่ะโค้ชจะวางแผนไว้อยู่แล้ว ก็ทำตามเกมที่ที่โค้ชวางไว้ว่าสตาร์ทครั้งแรกเท่าไหร่ครั้งที่สองเท่าไหร่ครั้งที่สามเท่าไหร่แล้วถ้า
ครับ อืม
clean and jerk ซึ่ง มันน่าจะเป็นโชคดีของเราที่จีนเขาไม่ส่ง
อ๋อครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะยกน้ำหนักมันวัดด้วยสถิติอยู่แล้ว ซึ่งในการที่เราเก็บมาก่อนที่จะถึงปี สองพันแปด เนี่ยเราผัดกันแพ้ผัดกันชนะสำหรับจีน
ครับ
ฉะนั้นจีนเขาจะส่งรุ่นไหนก็ต่อเมื่อเขาต้องมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นทอง
อ๋อ
ซึ่งรุ่นเราเขาก็ดูแล้วว่าน่าจะ ห้าสิบ ห้าสิบ
ถ้าว่าเป็นเป็นรุ่นที่ เราไปในฐานะการเป็นตัวเต็งอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แน่ๆนะฮะ
แต่ทุกคนก็คิดอยู่เพราะว่าหนึ่งเราบาดเจ็บมาก่อน
อ่าโอเค
ทุกคนจะไม่รู้เลยว่าเอาเราเรามาด้วยสภาพไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ clean and jerk ครั้งที่สอง มันมีการทำลายสถิติโอลิมปิก
อ่าฮะ
อ่าฮะ
พี่เก๋ทำ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยว่าโอเคน่าน่าจะมีผลแล้วอ่าฮะ
โอเคแล้วล่ะอ่าอ่า
ก็ดูท่าทางดีใจของทุกคนก็อ่านะน่าจะมีเหรียญแล้วล่ะแล้วพอมาเสร็จพอครั้งที่สามโดดไปเพื่อทำลายสถิติโลก
อืม
อ่าฮะเราก็ โอเคทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายแต่ว่าดีครั้งนั้นไม่ผ่าน
ครับ อืม
แล้วพอหันกลับมาคือไม่เป็นไรโค้ชเฮแล้วอ๋อโอเคแล้วล่ะ
อืม อืม ได้เหรียญแน่ๆอ่า
<laughs> โอเค อือหือ
แล้วก็ลงมาสรุปว่าได้เหรียญทอง
ได้เหรียญทองใช่ค่ะ
วิธีแรกที่รู้ว่าได้ได้เหรียญทองนะพี่เอ๋
มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพยายามมาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแบกไว้มันจบ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยฝันไว้มัน จบแล้ว เราไม่ต้องแบกและหวังอะไรอีกแล้ว
อืม อืม
อือหือ